พี่ลืมไปเลยว่าในส่วนของอัปเดตนี้นะ มันมีตัวละครที่อยู่ใน summon ใช่ไหมเป็นเจ้าในอัปเกรด Titan Speakerman ทุกคน สามารถสุ่มในส่วนของ summon ได้แต่ว่า 2 ชั่วโมงที่พี่รอมาก็ไม่มีมันก็ไม่เข้าตู้เลยทำไมวะ หรือว่า mythic ตัวอื่นมันแย่งกันเข้าอะแล้วมันก็ไม่เข้าเลยทุกคนอ่ะวันนี้พี่เลยมาหาซื้ออยู่ในตลาดแล้วกัน ตอนนี้นะพี่เจออยู่ตัวหนึ่งทุกคน ราคา 1,199 น่าสนใจมากแต่ว่าคนนี้โอ้โหขายแบบ ราคา 1,999 หายไปแล้วแหละอย่าบอกเป็นคนซื้ออ่ะไปแล้วนะพี่ขอหาเซิร์ฟอื่นก่อนเผื่อว่ามีสักราคาสัก1,000อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ 1,200ราคาพอๆกันเลยซื้อมาซื้อมา เดี๋ยวค่อยไปหา gem ในส่วนของไอ้เนี่ยสกุลคอกเดี๋ยวค่อยไปซื้อเอาวันนี้เดี๋ยวพี่ลองเอาตัวนี้ไปลองเล่นหน่อยละกันเพิ่งเอาเข้ามาใหม่ เจ้าในอัปเกรดท่านสปีกเกอร์แมนนะ ตีเป็น AOE damage 2,000จนถึง 9,000 ระยะ 25จนถึง 60 cooldown 1จนถึง 0.25 DPS 2,000จนถึง 36,000อู้ตัวละครดีนะ แถมเป็น mythic ด้วยงั้นเดี๋ยวรอครั้งหน้าแล้วกัน ตอนนี้คือพี่กำลังเก็บส่งเงินอยู่ประมาณสัก 200,000แล้วก็สุ่มแล้วกันนะทุกคนอ่ะ วันนี้เอาตัวละครออกแล้วก็เอาไปเล่นหน่อย พี่เอาตัวปั๊มสตังไปหนึ่งตัว ปั๊มสตังอ่ะ แล้วก็เจ้ากีเลเซอร์หนึ่งตัว เอาเจ้าโดนด้วยแล้วกันอ่ะพี่กลับไปหน้าล็อบบี้ไปนึงทุกคนพี่อยากลองดูเฉยว่าตัวละครทุกๆตัวเนี่ยมันสามารถผ่านในโหมดไอ้นี่ได้ไหมไอ้ Time Factory เนี่ยอยากรู้เฉยว่ามันจะสามารถผ่านได้เปล่า ผ่านหนึ่งครั้งคือจะได้แค่ 250หรอ แม่ทุกคนลองเล่นดูไปสำหรับใครนะที่กำลังมองหาสัตว์เลี้ยงหรือตัวละครจาก map Toilet Tower Defense หรือ p e r s e v e r 99 นะ พี่แนะนำเว็บนี้เลย Bew PaKorn ทางเว็บไซต์นะมีระบบให้เลือกซื้อตัวละครจาก2 map นี้นะ ไม่ว่าจะเป็น Toilet Tower Defense หรือ p e r s e v e r 99และยังมีบริการขายไก่ตาจาก map Blox Fruits และ Toilet Tower Defense อีกด้วย ในตอนนี้ทางร้าน Bew PaKorn กำลังมีกิจกรรมลดราคาอยู่ แถมยังมีระบบส่งแบบตู้จดหมายที่รวดเร็วทันใจถึงไอดีคุณภายใน 1-5 นาทีเท่านั้น สำหรับใครที่สนใจนะ สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย ต้นเกมวางเจ้ากีเลเซอร์มาก่อนเลย ต้นตำรับเลยตรงนี้ วางมาเจ้าซานต้าหนึ่งตัว อ่ะ วางมาอีกหนึ่ง ถามว่าเจ้ากีเลเซอร์ตอนนี้มันยังดีอยู่ไหม มันก็ยังดีอยู่นะ ส่วนตัวพี่ ถึงมันจะ damage จะตกรุ่นไปแล้วก็เหอะ รอ skip wave เดี๋ยวพี่จะวางเจ้าซานต้าตัวนึงแหละ อ่ะ วางมา อัปเกรดมา200 wave นี้พี่ลืมไปเลยว่ามันต้องวางสักตัวหนึ่งดิ ไม่งั้นมันอาจจะเคลียร์ไม่ได้ทุกคน เคลียร์ได้ไหมเนี่ย หลุดมากี่ตัวเนี่ย พี่วางมาอีกสักตัวนึงแล้วกัน อัปเกรดมา210อัปเกรดมา210พี่ขายนี้ทิ้งแล้วกัน แล้วก็ มาวางไว้ตรงนี้ อ่ะ เหมือนเดิมเลย อัปเกรดมา210อัปเกรดตรงนี้มา200 200อัปเกรดมา อัปเกรดมา500โอเค อัปเกรดมา ไหวไหมเนี่ย ไหวไหมเนี่ย R6 R 600เกรดมา อันนี้600อ่ะบอส toilet เลือดประมาณ 19,000เอ๊ะ ปกติมันควรจะเคลียร์ได้นี่ หรือว่ามันโดน nerf วะอันนี้พี่ไม่แน่ใจนะพี่วางมาอีกตัวหนึ่งอ่ะอัปเกรดมา210 600นี่กีเลเซอร์3ตัวนะเคลียร์ได้ตัวนี้เคลียร์ได้ damage 400หรอหรือว่า ในโหมดนี้มันเลือดไอ้พวกบอสแล้วพวกนี้มันเยอะขึ้นไหมเป็นเรื่องปกติปะอัปเกรดมา 1,500 ตรงนี้น่าจะเคลียร์ได้ทุกคนเลือดประมาณ 6,000 วางมาเพิ่มแล้วกันอ่ะอัปเกรดมา210อันนี้800อัปเกรดมาอ่ะอัปเกรดมา800เริ่มชักจะรู้สึกว่ามันจะหลุดแล้วไม่งั้นนี่พี่ต้องวางไอ้เจ้าไอ้ไททันแล้วเนี่ยอัปเกรดมา800 1,000อุ้ยตัวนี้ 20,000 เดี๋ยวนะพี่เลือก skip wave ก่อนแล้วกันอ่ะพี่เลือกวางเจ้าไททันสปีกเกอร์แมนเลย เคลียร์ได้ไหมเนี่ย แม่ต้องปล่อยให้หลุดอะทุกคนโอ้ตัวละครมันไอระยะวงแคบมากเลยวางไว้ตรงนี้กันอ่ะเอ๊ะโมเดลมัน แปลกๆไปไหมหรือว่ามันเป็นรุ่นแรกอะทุกคนอันนี้พี่ไม่แน่ใจนะเพราะว่าพี่ก็ไม่ได้ติดตามซีรีส์แล้วอะหลุดอัพเกมมา1,500หลุดไปเนี่ย หลุดไปนิดนึงวางเพิ่มมา หลุดไปนึง เอาวางมาอัปเกรดมา210 600โอเคไม่หลุดแล้วโอ้ย เริ่มเคลียร์ไม่ได้อะต้นเกมอาจจะแย่เนี่ยพี่อาจจะต้องเปลี่ยนเป็นเจ้าซานต้าแทนอะไม่ใช่ซานต้าเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเจ้าเชฟแทนนะคุณน่าจะเคลียร์ได้skip wave มา อัปเกรดขั้นแรกนะใช้เงิน 2,500 เพิ่ม damage เป็น250เพิ่มระยะวงมา20ลด cooldown ไป 0.5 อัปเกรดมาปั๊บโอ้ขั้นนี้คือเหมือนจะมีในส่วนของไอ้ปืนใช่ไหมปืนจะตรงแขนข้างขวาแล้วก็ข้างซ้ายจะเป็นในส่วนของลำโพงข้างหลังมี jetpack แฮะเยี่ยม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  skip wave มา อัปเกรดมา 1,000 1,000อัปเกรดมาพี่ขายนี่ทิ้งแล้วกันอ๋ออัปเกรดตรงหน้าดีกว่าอัปเกรดมา 1,500 อัปเกรดมา 2,000อ๋อโอเคคือมีอยู่2วงใช่ไหมวง AOE แล้วก็เป็นวงยิงด้วยปืนมันเป็นมีดตรงไหนวะตรงไหนที่มันเป็นมีดวะว่าเราต้องอัพให้มันตันก่อนอะมันแบบว่าแขนไอ้ข้างซ้ายมันจะถือมีดปะอันนี้ไม่แน่ใจแฮะอ่ะอัปเกรดเข้าไปนะใช้เงิน 4,000 เพิ่ม damage เป็น 2,800 เพิ่มระยะวงมา5อัปเกรดมา 4,000 คันนี้มีอะไรไหม มีอ๋อมีมีดจริงด้วยเหน็บไว้ตรงตะเข็บกางเกงทุกคนมีระยะวงทั้งหมด3วงมี AOE แล้วก็ วงยิงปืนแล้วก็มีมีดอัปเกรดมา 2,000 2,000อัปเกรดมาพี่ก็ไม่รู้ไงว่าระยะวงมันจะไกลขนาดนี้งั้นพี่ก็วางตรงกลางนะเนี่ยน่าจะเคลียร์ได้แล้วมั้งอะ auto skip wave ยาวๆเลยละกันอ่ะอัปเกรดคาราบานาใช้เงิน 6,500 เพิ่ม damage เป็น 2,000 เพิ่มระยะวงมา5ลด cooldown ไป 0.1 วิอัปเกรดมายังไม่ตันนะคือมันจะไปตันอยู่ที่ประมาณ 0.25 ใช่ไหมงั้นก็อาจจะเป็นขั้นต่อไปทุกคนอัปเกรดคาราบานาใช้เงิน 9,000 เพิ่ม damage เป็น 1,800 เพิ่มระยะวงมา5ลด cooldown ไป 0.15 อ่ะรอเงินก่อนแป๊บนึงอัปเกรดมา 9,000 โอเคทุกคนตันแล้ว เหมือนขั้นนี้จะมีเดี๋ยวนะขั้นเมื่อกี้มันมีอะไรบ้างอะน่าจะเพิ่มในส่วนของเกาะไอ้ตรงข้างๆลำโพงมาใช่ปะมีดมีมีดปลามีดเอ๊ะเดี๋ยวมันเปลี่ยนจากการฟันเป็นปลาใช่ไหมระยะวงคือไกลขึ้นทุกคนระยะวงตรงมีดเนี่ยคือจะไกลกว่า AOE แล้วเดี๋ยววางเพิ่มมาหนึ่งตัวอัปเกรดมาหน่อยแล้วกันอ่ะ 3,000 3,000อัปเกรดมา อัปเกรดมาอย่าง 3,000 โอเคอ่ะขั้นแรกใช้เงิน 2,500 อัปเกรดมาเลยโอเคขั้นแรกคือมีปืนอ่ะ 4,000 อัปเกรดมา ขั้นต่อไปมีมีดส่วนของมีดก็คือขั้นนี้มันก็แค่บอกว่าจะฟันเฉยๆใช่ไหม 6,500 อัปเกรดมา โอเค ขั้นที่ 4 คือมันจะเพิ่มจากระยะวงข้างใน AOE มันจะกลายเป็นข้างนอกทุกคน ระยะวงจะไกลกว่า AOE ก็คือจะเปลี่ยนจากการฟันเป็นการปามีดแทน เกมมา 9,000 โอเคตายแล้ว2ตัวอ่ะ wave 27แล้วเดี๋ยวพี่ขออนุญาต AFK จนถึง wave ที่ 50 เลยกันดูว่าเจ้า Titan Speakerman ตัวนี้มันจะสามารถผ่านในส่วนของไอโหมด Time Factory ไหมทุกคนอ่ะดีพี่ขออนุญาต AFK ยาวนะทุกคนไป
Here we go, off the rails. Don't you know it's time to raise our sails? It's freedom like you never knew. Get your bags, or a pass. Say the word, I'll be there.
Wave 48 และเลิก skip wave ก่อนแล้วกัน รู้สึกว่ามันจะ ยังไงดีคือตัวละครเนี่ยตีแรงอยู่ทุกคนแต่ว่าตัวละครมันยังไงดีมันไม่สามารถเคลียร์แบบพวกตัวละครเยอะๆได้อะถ้าสมมติตัวละครแบบเลือดล้านหนึ่งแล้วมันมาแบบเยอะๆอะเคลียร์ไม่ได้นะขาดหนึ่งตัวใช่ไหม เดี๋ยวนะพี่หาที่วางก่อน ที่ก็ไม่ค่อยจะมี วางไว้ตรงนี้อ่ะอัปเกรดมา6,500 skip wave อัปเกรดมา 4,000 wave 49 และอัปเกรดมา 6,500 skip wave อัปเกรดมา 9,000 สามารถเล่นมาถึง wave 50 ได้แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าจะผ่านไหมต้องรอดูทุกคน เนี่ยตัวละครเลือดประมาณล้านหนึ่งก็จริงเนี่ยเห็นไหมถ้าสมมติมันมาเยอะคือมันเคลียร์ยากทุกคนแต่ก็ดีอยู่หน่อยคือตัวละครตีเป็น AOE นี่คือข้อดีมากเลยมาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่เบิ้มพี่เบิ้มพี่เบิ้ม มาถึงนี่เลือดจะลดไปถึงครึ่งเลยนะ จะไหวไหมเนี่ยเดี๋ยวไปนึงพี่ขายตัวปั๊มตังทิ้งก่อน แล้วก็วางมาอัปเกรดมาปั๊บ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 เอ๊ะเมื่อกี้มันทำอะไรอ่ะไม่ได้มอง skill มันคืออะไรพี่ยังไม่รู้เลยอัปเกรดมา 9,000เฮ้ยทำให้หลับก็คือขึ้นมาอยู่บนหัวใช่ไหม คล้ายๆกับไอ้นี่ไหมไอ้โดคอปะ ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดนะโอเคทุกคน easy โอ้โหตัวละครในอัปเดตนี้คือสุดยอด ผ่านได้เกือบทุกตัวเลยอ่ะเหลือแค่ในส่วนของไอ้นั่นแหละอีก3ตัวที่พี่จะเล่นนะทุกคนเดี๋ยวไปคลิปหน้ากันอ่ะกลับสู่หน้าล็อบบี้ของเราดีกว่าอ่ะโอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ไม่เท่านี้นะเดี๋ยวเอาไปคลิปหน้ากันพี่ค่อยไม่เล่นใหม่แล้วกันนะคลิปหน้าเดี๋ยวพี่จะมาลองเล่นส่วนของไอตัวละคร3นะทุกคนเพราะตัวละครที่เป็น mythic กับ godly เนี่ยคือยังสุ่มไม่ได้เลยส่วนไอเจ้า ultimate เนี่ยคือไม่ต้องคาดหวังนะทุกคนคือ 0.01 อ่ะ 0.001 มันคงจะไม่ออกแล้วมั้งอ่ะงั้นก็สำหรับคลิปนี้ไม่เท่านี้นะ สุ่มนี้ไม่ได้เลยฮะ